ผมเกริ่นอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับว่า session นี้เนี่ยเป็น session ตอนบ่าย หลังอาหารกลางวัน ซึ่งก็ชวนง่วงเหงาหานอนอยู่แล้ว เมื่อไปเทียบกับ session เช้า ซึ่งผมมานั่งฟังอยู่ด้วยนะฮะ ก็อาจจะเทียบกันแทบไม่ได้เลย เพราะว่า session เช้าเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องสังคมและการเมืองนะครับ โดยอิงเอาภาคประชาชนเนี่ยว่ามีบทบาทยังไงจะเข้าไป ผมดูแล้วผมก็มันไปด้วยจริงๆอยากจะยกมือถามกับเขาไปด้วยนะฮะแต่ก็คงไม่มีสิทธิ์เพราะว่าวันนี้มาทำหน้าที่อื่นนะฮะผมก็เลยออกตัวนิดนึงว่า session บ่ายเนี่ย เนื่องจากอาจจะง่วงกันนิดหน่อยด้วยนะครับ แล้วก็ topic ที่จะคุยกันในช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นภาคเศรษฐกิจ นะครับ แต่นะฮะผมเรียนเลยนะครับว่าภาคนี้แหละครับคือภาคที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าภาคสังคมและการเมือง เราเถียงกันอยู่ตลอดเวลาว่า ทำไมสังคมมันเป็นอย่างนี้ทำไมการเมืองมันเป็นอย่างนี้นะครับแต่หารู้ไหมว่าไอ้เบื้องหลัง ของความวุ่นวายของสังคมและการเมืองนั้นเนี่ยมันคือส่วนที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจ นะครับนั่นก็คือธุรกิจนั่นก็คือการเงิน นั่นก็คือ ธุรกิจธุรกรรมต่างๆที่นักการเมืองและนักสังคมทั้งหลายเนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพามันนะครับคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเศรษฐกิจสังคมและการเมืองเนี่ยตอนนี้มันกอดกันกลมเลยนะฮะมันแยกกันไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้น session นี้ก็จึงเป็น session ที่ น่าจะสนใจ ด้วยเช่นกันนะครับกติกาอย่างนี้นะครับ ผมก็ จะใช้หลักว่าทั้งสองท่านนี้เนี่ยเนื่องจากมาในคนละ field กันนะครับแต่ว่ามีบางอย่างที่สามารถที่จะแชร์กับท่านได้ผมก็จะเริ่มคุยกับแต่ละท่านไปสักพักหนึ่งนะฮะอาจารย์พีรพงศ์ก็อาจจะมี Presentation มาให้ท่านด้วยนะครับแล้วผมจะเปิดให้ฟลอร์ นะครับท่านผู้ร่วมสัมมนาเนี่ยสอบถามหรือว่า ยกประเด็นขึ้นมาบ้างในมุมของเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆจะรู้ว่าท่านมีส่วนร่วมจากตรงนี้ค่อนข้างมากนะฮะผมจะขออนุญาต เริ่มนะฮะเริ่มจากท่านอาจารย์อุตมะก่อนนะครับเพราะว่าเรามาพูดกันถึงว่าเศรษฐกิจบนฐานผู้ประกอบการนะฮะ พอพูดเรื่องพวกนี้มันจะค่อนข้างดูเหมือนทฤษฎีค่อนข้างมากนะครับผมก็เลยอยากจะให้ดร.อุตมะช่วยขยายความกับเรานิดหนึ่งมาถกมาเถียงกันก่อนว่าคำว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะครับในฐานะที่ดร.อุตมะ รับทราบมาหรือมีความคิดในมุมนี้เนี่ย คิดว่ามันน่าจะหมายความว่าอะไรนะครับคำว่าผู้ประกอบการเชิญครับ
ครับ ครับ <coughs> ขอบคุณครับคุณพิเชษครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเข้าเรื่องเลยนะครับ ว่า หัวข้อในวันนี้เนี่ยทีแรกผมเห็นแล้วก็สำหรับผมก็โดนใจอยู่พอสมควร นะครับว่าพูดถึง ระบบเศรษฐกิจบนฐานผู้ประกอบการ นะครับ <coughs> ก็เรียนว่าเป็นหัวข้อซึ่งได้รับความสนใจอยู่มากในปัจจุบันทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศเป็นหัวข้อที่เรียกว่าอินจริงๆนะครับไม่ทราบคุณวิเชษฐ์ตั้งหรือว่าท่านไหนตั้งนะครับท่านที่นั่งอยู่นั่นตั้งหรือเปล่านะ ท่านคงจะคิดคล้ายๆกับผมเนี่ยครั้งแรกๆที่ผมได้ยินคำว่าเศรษฐกิจบนฐานผู้ประกอบการเนี่ยผมฟังแล้วมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ คือประเทศเราเนี่ยเต็มไปด้วยผู้ประกอบการประเทศอื่นก็เช่นเดียวกันแล้วพอเศรษฐกิจเนี่ยมันก็พูดถึงเรื่องการค้าขาย แล้วถ้าการค้าขายเนี่ย ไม่พูดถึงผู้ประกอบการแล้วพูดถึงใคร นะครับเพราะฉะนั้นมันฟังแล้วบอกเอ๊ะทำไมตอนนี้คนถึงให้ความสนใจกับคำว่า เศรษฐกิจบนฐานผู้ประกอบการนะครับ ผมเรียนว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเชื่อว่าคุณวิเชษฐ์คงจะให้เราได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิด
ครับ
นะครับว่าเศรษฐกิจบนฐานผู้ประกอบการจริงๆเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็สำหรับประเทศไทย สำหรับสิ่งที่ท่านรับผิดชอบเนี่ย มันจะมีส่วนเกี่ยวพันหรือเป็นประโยชน์อย่างไร นะครับผมเรียนว่าคำว่าผู้ประกอบการเนี่ยอย่างน้อยในปัจจุบันหรือที่ผมสัมผัสมาเนี่ยคำนิยามเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งไม่ตายตัว มันฟังง่ายนะครับผู้ประกอบการก็คือคนทำธุรกิจพูดง่ายๆอันนั้นก็ถูกนะครับแต่ถ้าถามว่า อย่างน้อยในเชิงวิชาการเนี่ยที่เราพูดถึงกันปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการ <coughs> หรือเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า entrepreneur เนี่ยท่านก็คงเคยได้ยินหรือความเป็นผู้ประกอบการ entrepreneurship เนี่ยนะครับ มันคืออะไรแล้วมันแตกต่างจากคนซึ่งทำธุรกิจอยู่โอ้โหหลากหลายมากนะครับ แตกต่างกันอย่างไรทำไมถึงต้องมาพูดถึงผู้ประกอบการมันมีความหมายเฉพาะอะไรหรือเปล่า นะครับผมเรียนว่าผู้ประกอบการเนี่ยในความหมายเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้นะครับทุกวันนี้ก็ยังเปลี่ยน ตามกระแสสังคม ตามกระแสของการเมืองเศรษฐกิจและความเป็นมานะครับของสังคมชุมชนนั้นๆหรือระดับประเทศก็ตาม ถ้าจะเอาง่ายๆเนี่ยผมมักจะคิดถึงคือมีท่านหนึ่งนะครับซึ่งพยายามให้นิยามแต่ในเชิงเปรียบเทียบนะครับระหว่าง ผู้ประกอบการที่เราเรียกว่า entrepreneur ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับกับผู้ประกอบการที่เป็น ผู้ทำธุรกิจหรือ business person เนี่ยนะครับจะเรียกอย่างนั้นก็ได้เนี่ยนะครับเขาบอกว่า entrepreneur เนี่ยคือคนซึ่งสร้างความต้องการ หรือ create needs ขึ้นมา ในวงธุรกิจหรือในสังคมที่ท่านอยู่สร้างความต้องการ create needs นะที่คนที่ทำธุรกิจทั่วไปเนี่ย จะพูดถึงว่าเป็นคนที่ สนองความพึงพอใจ หรือ satisfy needs ความต้องการมีอยู่แล้วไม่ว่าในเชิงธุรกิจใช้สินค้าใช้ บริการบริโภคต่างๆถ้าทั่วไป ไม่ใช่ entrepreneur จริงๆก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยผมก็สนองความต้องการนั้นแล้วก็ได้รายได้แต่ถ้าเป็น entrepreneur เนี่ย ก็อาจจะคิด ลึกลงไปนิดหนึ่งว่าไม่เพียงแต่สนองความต้องการแต่สร้างความต้องการใหม่ๆขึ้นมา จากโอกาสที่มัน จะมีอยู่ได้สร้างโอกาสนั้นขึ้นมาเองนะครับก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งเปรียบเทียบให้พวกเราเริ่มเห็นว่าเอ้ยเวลาเราพูด เราได้ยินทุกวันนี้ท่านพูดกันมากสังคมหรือว่าเศรษฐกิจบนฐานผู้ประกอบการเนี่ย มันคืออะไร สำหรับผมเนี่ยเรากำลังพูดถึง ระบบเศรษฐกิจที่ถูกขับเคลื่อนโดยผู้ประกอบการที่มีความสามารถหรือ มีความตั้งใจนะครับยินดีที่จะ อย่างในตัวอย่างนี้เนี่ย สร้างโอกาสขึ้นมาใหม่ไม่เพียงแต่ทำธุรกิจเท่านั้นแต่สร้างของใหม่ๆขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราคงได้พูดกันว่า ไอ้คำว่า entrepreneur เนี่ยจริงๆในทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงแค่ผู้ทำธุรกิจแล้วนะครับ ไม่ได้พูดถึงนักธุรกิจ แต่ท่านที่มาจากภาครัฐเนี่ย เดี๋ยวนี้คำว่า entrepreneur เนี่ยกำลังเข้าไปสู่แทรกซึมเข้าไปสู่ ผู้ที่ทำงานอยู่ในภาครัฐค่อนข้างมากแล้ว นะครับในต่างประเทศก็เช่นเดียวกัน คำว่า entrepreneurship ความเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเผอิญผมคิดว่าภาษาไทยเนี่ยมันยังไม่มีคำแปลตรง แต่ถ้าท่านใช้ในความหมายภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่า entrepreneurship เนี่ยแน่นอน รากฐานเนี่ยรากของมันรากเหง้ามาจาก สิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเป็นนักธุรกิจแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ไปสู่ อย่างอื่นแล้ว ผู้นำภาครัฐเองนะครับคำว่า entrepreneurship เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่สำคัญขึ้นมาว่าท่านมีจิตวิญญาณของความเป็น entrepreneurship หรือเปล่า แม้ท่านจะไม่ได้ทำธุรกิจเพราะมันสามารถเป็นประโยชน์แล้วใช้งานกับสิ่งซึ่งรับผิดชอบได้นะครับ นั้นตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของถ้าจะให้นิยามเนี่ยนะครับ ตายตัวก็คงลำบากเพราะมันเปลี่ยนไปเรื่อยอย่างที่เรียนแต่อาจจะพูดได้ว่า เวลาเราพูดถึงผู้ประกอบการในที่นี้ จริงๆเราพูดถึงจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของบุคคลนั้นๆที่มีความคิดอ่านนะครับ ของความเป็น entrepreneur ในลักษณะที่การสร้างโอกาสหรือสร้างสิ่งใหม่ๆ เดี๋ยวเราคงได้คุยถึงตัวอย่าง
อืม
จากที่คงอีกเนี่ยมันก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็น mindset ถ้าภาษาฝรั่งเขาก็เรียกเป็น entrepreneurial mindset เป็นจิตวิญญาณ ซึ่งจะนำไปสู่วิธีการคิดแบบ entrepreneur วิธี action แบบ entrepreneur หรือที่เขาเรียกว่า entrepreneurial thought and entrepreneurial action คิดแบบ entrepreneur แล้วทำแบบ entrepreneur นะครับ ซึ่งมันก็จะมีลักษณะของมันอยู่
เอ๊ะอาจารย์อุตมะถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมฟังตามนี้นะครับ มันก็เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่ามัน apply หรือว่ามันนำไปประยุกต์ใช้อยู่กับภาคราชการเนี่ยนั่นก็แปลว่าภาคราชการจริงๆแล้วเนี่ยก็จะต้องมีจิตวิญญาณของความเป็นผู้ประกอบการในการทำงานด้วย เพราะว่าเขาจะต้องหวังเรื่องของการลงทุนเรื่องของการได้มาอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินก็ได้อาจจะเป็นได้มาซึ่งผลงานที่สร้างให้กับประเทศชาติหรืออะไรต่างๆอันนั้นถูกต้องไหมครับและคำถามที่สองผมนะฮะก็คือว่า อย่างวิสาหกิจชุมชนเนี่ยวันนี้เรามี ใครมาจากทางพวกลักษณะของเป็นชุมชนพวกอะไรต่างจังหวัดนี่นะฮะยกมือหน่อยนะครับใครมาจากต่างจังหวัดบ้างนะครับที่เป็นลักษณะของผู้นำชุมชน นะฮะ น่าจะเยอะกว่านี้ นะฮะ ด้วยหรือเปล่าพวกนี้คือผู้ประกอบการหรือเปล่านะฮะพวกที่ทำผู้วิสาหกิจชุมชนชาวนาชาวไร่ชาวสวนเหล่านี้เราเรียกได้ไหมว่าเป็นผู้ประกอบการ
ครับในอย่างที่ผมเรียนคือถ้าเราพูดลงไปลึกๆนะครับถึง ความมีจิตวิญญาณแนวความคิดแล้วเนี่ยเราก็พูดได้ว่าเอ๊ะท่านใช้แนวความคิดหรือจิตวิญญาณแบบ entrepreneurial mindset หรือจิตวิญญาณของความเป็นผู้ประกอบการหรือเปล่า นะครับแต่ผู้ประกอบการถ้าพูดกันทั่วไปเนี่ยเราก็คง หนีไม่พ้นนึกถึง คนทำธุรกิจก่อน
คิดว่าเป็นนักธุรกิจเสมอ
มักจะคิดว่าเป็นอย่างนั้นซึ่งก็ไม่ผิดเพราะผู้ประกอบการเนี่ยก็คือนักธุรกิจแต่ ที่ ผมได้ยกประเด็นเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือในปัจจุบันเนี่ย แนวความคิด ที่เริ่มจากการทำธุรกิจเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำมาใช้ นะครับซึ่งจริงๆมันมีอยู่แล้วนะครับมันมีอยู่เดิมแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าความตระหนักว่าแนวความคิดเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในภาครัฐ ในระดับชุมชนโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ มีมากขึ้นเรื่อยๆผมยกตัวอย่างอันหนึ่ง
อืม
ปีที่แล้วผมก็บรรยายก็ยกนะครับท่านคงจะเคยได้ยินในบังกลาเทศมีธนาคารระดับชุมชนที่ชื่อกรามินแบงก์ นะครับ อันนี้เป็นธนาคารเรียกว่า ระดับล่างจริงๆคือให้กู้กับเกษตรกรรายบุคคลจริงๆไม่ได้มีทรัพย์สินมากมายที่จะมาค้ำประกันเหมือนกู้แบงก์นะครับ แต่ว่าใช้วิธีที่เรียกว่าค้ำประกันซึ่งกันและกันในหมู่บ้าน เป็นแบงก์ซึ่งทำแล้วได้ผลดีมากขยายไปทั่วประเทศบังกลาเทศแล้วปรากฏว่า สามารถที่จะไปตั้งไปเปิดธุรกิจในสหรัฐได้ ท่านคิดดูว่าสหรัฐเนี่ยเป็นเจ้าพ่อ เรียกว่าเป็น modern economy สมัยใหม่ อันนี้บังคลาเทศเนี่ยยังเป็นเกษตรอยู่เต็มตัวค่อนข้างยากจน โมเดลที่ใช้ สำหรับกรามีนแบงก์ ในบังคลาเทศเนี่ยถูกนำไปใช้ในสหรัฐได้ในบางพื้นที่ นะครับ ในบางพื้นที่ซึ่งมีความต้องการ อาจจะเป็นสังคมของผู้ที่ยังด้อยโอกาสเมื่อเปรียบเทียบกับผู้อื่น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าในระดับชุมชนเองเนี่ย สามารถที่จะใช้แนวความคิดแบบ entrepreneur เนี่ย
ครับ
นะครับให้มาเกิดประโยชน์ได้
โอเคครับก็ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ปูพื้นก่อนว่า คนในห้องนี้สามารถที่จะเรียกตัวเองเป็นผู้ประกอบการได้หรือไม่เนี่ยนะฮะถ้าผมฟังอย่างเงี้ยผมว่าเรียกได้ทุกคนเป็นผู้ประกอบการนะครับแต่จะประกอบการในด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจอาจจะเป็นเรื่องกิจกรรมด้านอื่นๆนะครับอันนี้ผมจะวนมาที่ดร.พีรพงศ์นะครับ ซึ่งดร.พีรพงศ์เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของแนวคิดเหมือนกัน